ป้าสุเภาเนี่ยแกเก่งมากนะ ยิงไอ้โจรขโมยควายจนเลือดสาดออกมากองเบ้อเร่อเลย
สวัสดีจ้า
ไม่รู้ยิงโดนที่ตรงไหน
วันนี้มา
ดีไม่ดีป่านนี้อาจจะหนีไปตาย
กินผลไม้ผักผักอบกรอบ
แถวนี้ก็ไม่มีขโมยขโจรมาตั้งนานแล้วนะ
เห็นเขากินกัน
มันมาจากไหนก็ไม่รู้
วันนี้มีชิ้นเดียวด้วยเนี่ย กีวี
มันผ่านหน้าไม้บ้านเราก็ไม่มีนะ
มาลองเลย
ฉันก็ไม่ได้เป็นขโมยหรอก
นี่อะไรเนี่ย
มาหรอกบ้านเรา
มันฝรั่งมั้ง ใช่ป่าวะ อ่ะ
บ้านเรามันมีแต่ขโมย
ได้อยู่แซ่บ ใครบอกไม่แซ่บนี่ ไม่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 ใช่ละแซ่บจริง อันนี้กล้วย อันนี้น่าจะ อะไรไม่รู้ อืม อร่อย ใช้ได้นี่เผือก ขอทุกอัน อืมตัวนี้ สองร้อยห้าสิบกรัม แซ่บ ยอดเลย นี่พุทราที่เขาบอกว่าแข็งแข็งแข็งกันนะ เนี่ย มันแข็ง พอดี ซื้อกินให้ได้ จิตใจ นี่จิตใจเลย ชอบเดี๋ยวไปซื้ออีก
สวยกว่าอีลูกสาวพี่สาวอีกนะ แถมยังเป็นเด็กดี
คุ้มกับราคา พุทรา อืม มันแข็ง จริง ไอ้ที่เขาบอกแข็งแข็งไม่รู้กินอ่ะแต่นี่ว่าพอดีอ่ะ นี่อร่อย
แต่งงานกับคุณน้อง
ผักอบกรอบ จ้า กินไม่หยุดอ่ะแบบไม่อยากหยุดอ่ะ มาเด้อ ไปซื้อกินกัน
อียุพี
สา อืม มันมันก็แบบ คลุกเกลือนี่ มันแบบเหมือนกินเลยอ่ะแต่มันจะหอมรสผัก แต่ละชนิดอ่ะ แซ่บจริง เออโปรโมทนะ ซื้อมา อร่อยพูดต่อ ยอด